โบราณสถานที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับ คือพระธาตุนารายณ์เจงเวง สำหรับพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งพระธาตุนารายณ์เจงเวงเนี่ยเป็นพระธาตุรุ่นเดียวสมัยเดียวกันกับ พระธาตุเชิงชุมนะครับ ซึ่งศิลปะการก่อสร้างจะเป็นคนละชนิดกันคนละแบบกันนะครับ ส่วนประวัติความเป็นมานะครับ พระธาตุแห่งนี้เนี่ยกล่าวกันว่าใช้บรรจุพระอังคารธาตุจากที่ถวายเพลิงพระศพขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับพระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุทรงสี่เหลี่ยม มีความสูง 18 เมตร ด้านกว้างยาวด้านละ 15 เมตร สำหรับพระธาตุองค์นี้นะครับ สร้างด้วยหินศิลาแลง ประกอบไปด้วย 3 ส่วน คือส่วนฐาน ส่วนหลังคา และก็ส่วนยอดนะครับ ส่วนหลังคาและส่วนยอดเนี่ย ณ ปัจจุบันได้พังไปหมดแล้วนะครับ สำหรับความงดงามที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะมีซุ้มประตูและฐานบางส่วน ขอเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่อยากเห็นพระธาตุองค์จริงนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ